มาดู 2 ใบนี้กล่อง Toyota 3ZZ กับ
3 Easy Fe.
1NZ นะครับ
1 NZ Fe.
Toyota ทั้ง 2 ใบเลยนะครับ ใบนี้ ไอ้2ใบนี้แจ้งว่าไฟเครื่องยนต์ไม่ขึ้นสตาร์ทไม่ติดนะครับ อันดับแรกนะครับ ไฟเครื่องยนต์ไม่ขึ้นสตาร์ทไม่ติดแน่นอนนะครับ ส่วนใบนี้เอามา test ดูแล้วไฟเครื่องยนต์ขึ้นนะครับ หัวฉีดทำงาน นะครับปั๊มติ๊กทำงานคอย นะครับ1 2 3 4ทำงานนะครับ อันนี้ ใบนี้นะครับ อันนี้ใบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูใบนี้นะครับ ว่าทำงานหรือเปล่านะครับ ใบนี้ก็ทำงานนะครับ ใบนี้ก็ทำงานนะครับ ปั๊มติ๊กก็ทำงานนะครับ คอยก็ทำงานนะครับ นะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าไฟเครื่องยนต์ไม่ขึ้นให้ไปดูภาคจ่ายไฟก่อนนะครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายนะครับ โอเคนะครับ ขอปิด job การ test กล่องนะครับ Toyota 3ZZ นะครับ กับ 1NZ นะครับ by ช่างฝนเองชัดเจนครับ